ป้าไม่แล้วใจอ่ะเมื่อวานนี้ทำคลิปข้าวแตนนะคะปรากฏว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันเล็กมากเลยอ่ะดูไม่เต็มตาป้าไม่ทราบสาเหตุ เลยทำใหม่ดีกว่านะคะจะลบก็มีท่านผู้ชมอ่ะ มาดูไว้เยอะแยะเลยเสียดายยอดวิวค่ะ ขั้นแรกก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะเหมือนกับที่เรามากินกับหมูเค็มเนี่ยค่ะ ต่อไปก็ใช้น้ำแตงโมไปปั่นมาคั้นนะคะผสมน้ำตาลเกลือเล็กน้อย เอาข้าวที่สุกแล้ว ร้อนๆลงมาคลุกเคล้ากับน้ำแตงโมค่ะ ส่วนสูตรเนี่ยเดี๋ยวป้าจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะไม่ต้องกลัวนะคะ การลงคลิปทุกครั้งเนี่ยอยากให้เป็นประโยชน์กับ FC จริงๆค่ะ เสร็จแล้ว เอาข้าวเหนียวที่เราคลุกเคล้าไว้แล้วเนี่ยค่ะพักไว้สัก 2-3 นาทีเอาฝาปิดนะคะ แล้วก็มาใส่พิมพ์ที่ว่านี้เป็นฝา มันฝรั่งอะค่ะป้าซื้อมารับประทานเล่นๆนะคะช่างพอเหมาะพอเจาะเลยอะ ก็ใช้ข้าวเหนียวเนี่ยค่ะเอาช้อนจุ่มน้ำเล็กน้อยไม่ให้ติดนะคะ เอาข้าวเหนียวมาใส่ในพิมพ์ ไม่ต้องล้นค่ะไม่ต้องกดนะคะถ้ากดแล้วเนี่ย เวลาทอดเขาจะไม่ขึ้นไม่พองนะคะ ทำตามป้านะรับรองไม่มีคำว่าผิดหวังค่ะ จากนั้นใช้ช้อนแต่ง ให้เกิดเป็นวงสวยงามข้าวเหนียวก็ไม่กระเด็นออกมานอกขอบนะคะ เนี่ยค่ะทำไป แตะน้ำไปนะคะ แต่งไปจนกระทั่งข้าวเหนียวหมดอะค่ะ ทีนี้ป้าทำใจเย็นนะ ถ้าหากว่าท่านใดใจร้อนรูดผ่านตรงนี้ไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะทำจนข้าวเหนียวหมด นะคะ แล้วเอาไปตากแดดค่ะ ช่วงนี้อากาศเมืองไทยอ่ะแดดแจ๋มากเลยป้าก็ตากแค่2 วันนะคะ ตากครึ่งวันแล้วก็ไปพลิกอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะทำอย่างเงี้ย2 วันแล้วก็เก็บไว้ ในภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ก่อนเก็บต้องปล่อยให้ข้าวเหนียวแห้งๆก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยข้าวเหนียวจะมีความชื้นอาจจะขึ้นราได้นะคะ ปิดฝาไว้ให้แน่นเวลาจะทำรับประทานหรือทำขายก็ออกมาทอดค่ะ เนี่ยป้าเก็บใส่กล่อง นะคะอยู่ได้นานเชียวค่ะอยู่ได้หลายอาทิตย์อะถ้าหากว่าคุณยังไม่ทอดนะคะ แล้ว ใช้กระทะค่ะหรือหม้อก็แล้วแต่ถนัดนะคะใช้น้ำมันสำหรับทอดมียี่ห้อที่ใช้สำหรับทอดโดยเฉพาะ ป้าใช้กระทะเล็กๆเป็นกระทะสีดำสำหรับทอดโดยเฉพาะนะคะ เวลาทอดมีเทคนิคค่ะ รอให้น้ำมันร้อนพอสมควรเอาข้าวเหนียวหย่อนลงไป 2-3 เม็ด ถ้าเขาพุ่งจู๊ดขึ้นมาแปลว่าน้ำมันเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ เอาข้าวเหนียวลงไปค้างๆคาๆในตะหลิวอะค่ะ แล้วจึงค่อยๆกดเขาลงไปนะ เขาก็จะ กระเด้งขึ้นมาเลยค่ะ อย่าทอดนาน เขาจะไหม้ง่าย พอไหม้ออกมาแล้วก็จะขมนะคะ ไม่อร่อยนะ เทคนิคตรงนี้ต้องระวังค่ะ ออกมาอร่อยจริงค่ะ กรอบมากๆเลยนะคะ ทำกินได้ ทำขายดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ